สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราออกไปนอนที่บ้านฤดูร้อนนะคะ เห็นหิมะมันไม่เยอะก็เลยออกไป ให้เพื่อนบ้านมาตักหิมะให้ค่ะ นี่เป็นภาพในฤดูร้อนนะคะ ทำเลดีมาก ปลาก็เยอะ คนพายเรือผ่านก็เยอะ มาถึงบ้านฤดูร้อนแล้วจ้ะ ดูหิมะแทบจะไม่มีเลย หิมะน้อยมากเลยค่ะ ปีนี้แทบจะไม่มี โอ้ยปกติเมตร 2 เมตรนะคะ นี่แทบจะไม่มีเลย ดูสิอ๋อ แกทำอย่างนี้ นี่ค่ะ มาก็ก่อไฟเลยค่ะ เปิดความร้อนทุกตัวเลย บรรยากาศข้างนอก ให้ดู <coughs> ทางเข้ามา หิมะมีนิดเดียว เรานอนห้องเล็กนะคะ จะได้อุ่นเร็ว ประมาณนี้จากข้างนอก หน้าต่าง ช่วงฤดูร้อนก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ ดูดิ สองตัวค่ะทุกคน